เปิดโค้งเข้าไป โยนโค้งเข้ามาไม่ถึงครับเปิดมาดีนะครับ ดารัต ดูลักษณะน่าจะยิงเลยครับโอ้โห สุธิสาล็อกบอลหลอกคืนหลังครับ โยนเข้ามาเอาครับลูกโด่งมาลึกไปหน่อย เอาเปิดลูกพุ่งเข้ามาครับ ยังเน้นลูกโด่งมงมาโหนไปหน่อยครับ ดวงนภาหัวหน้าทีมนะครับนะครับ ศิลาวัน โยนมงมาตกใส่ศีรษะลุงเพชรเป็น วารุณีนะครับให้พี่กุลครับพี่กุลเขื่อนเพชรนะครับ โดดหนุ่มสองย่างไปได้ เอาเลยครับได้ลุ้นเลยครับได้ลุ้นครับอย่างนี้แถวสองจับดารัตมาจับบอลแรกไม่ดีโอ้โหเก็บอยู่ที่หน้าเขตโทษอีกครั้งนึงครับ ยิงเบาแล้วครับ
นี่ครับจังหวะยิงของดารัต จังหวะแรก จับบอลไม่ดีครับทำให้
โอกาสได้ลุ้นประตูครับเปิดเข้ามามง ต้องให้เสียครับกระโดดลูกนี้อ้าวฟาวแล้วครับฟาว
ได้โหม่งด้วยนะครับลูกเปิดเข้าไป สะบัดลูกนี้โด่งขึ้นไปครับแล้วก็เข้าไปฟาวล์ คนที่โหม่งก็คือหมายเลข22ครับ
ครับศิลวันยิงไกลครับโอ้โห ไม่ เปิดเข้าไปลุ้นประตูในช่วงก่อนหมดเวลา บอลโด่งครับโฉบเข้ามา ว่านี่โฉบเข้ามาบังผู้รักษาประตูนะครับยังได้อยู่ กาญจนา อัดลูกนี้
เสมอกันอยู่0-0นะครับ
ครึ่งหลังเวียดนามเคลียร์เริ่มเล่นครับ เราตัดได้ครับศิลาวัน ให้ กาญจนาเกี่ยวได้เอาครับเข้าซ้ายกาญจนาลุยเอ้าเลือกกาญจนายิงเรียบร้อยครับ 1-0 ครับโอ้โห เราได้ประตูขึ้นนำจากกาญจนาสังเงินนะครับ โอ้โหได้ประตูนำเร็วเลยนะครับในช่วง2 นาทีเท่านั้นครับ2 นาทีเศษ
ครับ บอลมาจากหมายเลข7ศิลาวันนะครับแล้วก็ไปที่กาญจนาลูกคลุกคลิกครับแต่ว่า แก้ไขได้แล้วก็นิ่งพอครับที่จะยิงลูกนี้เข้าไป
กองเชียร์ทีมไทยรวมทั้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับชูมืออยู่บนอัฒจันทร์ดูนะครับ
นี่ครับ กาญจนาแตะมาจังหวะนี้ โดนสไลด์ครับแล้วบอลเป็นใจครับกระเด้งหน้าแข้งกาญจนามาตกข้างหน้าพอดีเหลือเวลาให้เลือกมุมเยอะเลยครับ เลือกเสาสองครับมุมกว้างครับแล้วก็
เขารีบเขาอาจจะ เสียจังหวะเสียโอกาสเองครับบอลยาว พักอกแตะคืนกลับมายิงเบามากครับ มา กาญจนาไล่บีบมาเปิดหลุดมาลูกนี้วราพรออกมาโอ้โห
เปิดได้ดีนะครับจังหวะนี้ ข้ามกองหลังของเรามาแต่ว่าวราพร
กลางว่างระวังยิงไกลเหมือนกันนะครับนี่ครับเขายิงไกลแบบหยอดๆแต่ว่าโด่งข้ามคานไปเยอะ
กลางโล่งเลยครับแต่ว่าวางเท้าไม่ดีเองครับหมายเลข18ของเวียดนามเหงียนทีลิว
ต่อกันสั้นๆเปิดเข้าไป ไม่สวนจังหวะเดียวครับระวังครับมาเบา
อันตรายครับกองหลัง ลูกเปิดเข้าไปนี่ครับพักบอลแล้วเขารออยู่แล้วครับหมายเลข 22เลย
พาบอลขึ้นมากินแดนเข้ามาเรื่อยๆให้ ติสาพลิกคืนให้เอาครับ เปิดเรียดเข้าไปยังครองบอลได้ให้มาติสาหลบไปได้ติสาลุยต่อซ้ายครับติสาเปิดโอ้โห เป็นรัติการนะครับ
ครับเข้าไปบอลไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับ
วารุณีคืน ไปเลยครับกาญจนาเปิดเข้ามา เอ้าเข้าไปเลยครับเข้าไปหรือยังครับยิงซ้ำอีกทีหนึ่ง ผู้ช่วยผู้ตัดสินชี้เข้าเลยครับเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหเปิดลูกนี้ซ้ายเข้าประตูไปเลยครับกาญจนา 2-0 ครับเพราะว่าผู้รักษาประตูดังทีตรินนั้นไปคว้าบอลออกมาจากเส้นดูครับ
ครับเตะผิดเหลี่ยมนะครับกลายเป็นดีครับโอ้โห ปัดนะครับตกข้ามเส้นเข้าไปแล้วครับ ดูนะครับ เปิดลูกนี้ผิดเหลี่ยมครับกาญจนาตั้งใจจะเปิดแน่นอนครับ โอ้โหเสีย
เกือบอ่านเกมได้นะครับลูกขยับมาอ่านเกมได้แต่ว่าบอลมาแรง ขึ้นชนป้าชบอย่างนี้สบายครับวราพรบอกว่าสบายมาก
ลูกโด่งนะครับเข้าไปมง
แล้วก็คอยขยับช่วยกัน เวียดนามลุยขึ้นมายิงปัดแล้วโอ้โห แม่วราพร
โล่งๆเลยครับยิงลูกนี้ ไปตรงตัววราพร
ยิงแรงนะครับเหงียนทิงเงียดดูครับ เราไปเตือนทั้งสองฝั่งนะครับตรันทิวงศ์ก็เปิดเข้าไปมงเอ้ารับโอ้โหมงผิดเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นการมงสกัดผิดเหลี่ยมไม่ทราบว่าเป็นดารัตหรือเปล่าดูครับ เอานับถอยหลังครับฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก ไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงก็ถือว่าเป็นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับเวียดนามยังมีโอกาสครับยิงลูกนี้โอ้โหเข้าเลยครับเข้าเลย โอ้โหยิงลูกนี้ต้องยอมครับ ว่า แม่ดูครับยิงลูกนี้หนักมาก
เท้าซ้ายครับ โอ้โหแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยครับวราพรหมดสิทธิ์ครับ
ถ้าเขาเจาะไม่ได้แต่ว่าเขายิงไกลลูกนี้มาก นิสา เปิดเข้ากลางเอ้าคนเดียวครับเกี่ยวบอลเร็วๆเลือกครับเลือกยิงโอ้โหช้าไปหน่อยครับ หลุดมาขนาดนั้นแล้วโอ้โห นาทีสุดท้ายนะครับนี่ครับ นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลา บอลยาวของเวียดนามมง แล้วโฉบเข้าไปจับบอลแล้ว แม่แตะได้แล้วจิ้มเอาครับอย่างนี้เราสกัดออกไปได้ เวียดนามเปิดเข้าไปมงครับดารัตมา แล้วสองเขามีล็อกหลบต้องระวังครับเขายิงโอ้โห มา
ปั่นโค้งไม่ตรงเองครับล็อกสวยเลยครับจังหวะนี้
เวียดนามครับตรันทีฮงครับจะเปิดเข้าไป เขายิงเลยครับมาเราสกัดได้ครับ ได้หายใจโล่งๆครั้งหนึ่ง อ้าวเตะทิ้งครับดารัต ข้างหน้าเราไม่มีใครแล้วครับถอยรับหมด เปิดยาวครับดังทีตรินหมดเวลาครับโอ้โห เราทำได้ครับทีมไทยทำได้ครับ เอาชนะเวียดนาม 2-1 ครับ
ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วครับที่แคนาดาครับปีหน้านะครับ ประวัติศาสตร์ครับวงการฟุตบอลไทยนะครับฟุตบอลหญิงได้ไป เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วครับ